จะกินอะไรก็เลือกแค่นั้นมันไม่พอหรอก
นี่นะจ๊ะเรามาสามคนสี่คนค่ะ ไปค่ะ
ใส่รองเท้าให้มันเดิน
ขึ้นไปดูหนังนะคะ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมสุขคนเด้อจ้ะมาพบมาเพาะกับสองสาวลาวมะนาวสุกคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้เจ้านายสิพาไปเดินห้างเซ็นทรัลเนาะปกติกะไปส่วนหลายสิไปแต่กับน้องสาวสำหรับนี้เจ้านายพาไปเดินห้างเซ็นทรัลไปซื้อของใส่เขาบ้านเด้อจ้ะไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังแหน่เนาะจ้ะว่าเฮาสิได้หยังแหน่ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ใช่
ไม่ใช่
ตื้อตื้อไปพี่น้อง
โอเคไม่ต้องอันนั้นเอาอันนั้นอ่ะ
นี่ไม่ได้ชาร์จแต่กระเป๋าตังค์อยู่นู่น
เอาอันนี้ใส่ไว้ในกระเป๋านะ
ค่ะ ไป
เลย
เส้นทางนู้ท้องฟ้าสีแดงเลยข้างหน้า
เข้าไปเมื่อกี้ไม่ไม่รู้ โอ้ห้าตัว
สี่คนกับหนึ่งตัว
หนึ่งเด็กนะคะเด็กติดแม่เลยติดติดเป็นขี้เลย
เมื่อกี้กัดสายกระเป๋าพี่มุก
ดูหมูลูกหมูหลีหมู
กระเป๋าอ่ะเอากระเป๋าใส่เขาใช่ไหมแล้วเขากลัวกลัวใส่เข้าวิ่งเลยกระเป๋าเลยเข้ากระเป๋าไม่ถูกใจร้อนรีบรีบวิ่งเข้ากระเป๋าเลย
กัดหูกระเป๋าไว้ไอ้นมผึ่งนี่ ผึ่งไม่
ผึ่งกระเป๋าให้อ่ะรีบวิ่งเข้ากระเป๋าแล้วก็
เข้าไม่ได้สักที
เลยกระเป๋าใช่ไหมคะเข้าไม่ถูกกระเป๋าแล้วก็กัดสายกระเป๋าอีกทีหนึ่งโห
เหนียว เหมือนหงุดหงิด
โหดมากเลย
เหมือนหงุดหงิดนะว่าผึ่งยักษ์ผึ่งเย็นนี่
ใจ
อ๋อเออ
โอ้สวยมากเลยสีแดงค่ะ สวยจังแบบเลย กำลังแบบเป็นสีแดงๆก้อนเมฆ
แคะ
แปรงฟันให้เลยแย่เลย
ไม่ได้แคะขี้ฟัน แคะขี้ฟันแบบฉันขี้แคะแคะขี้ฟันดึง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 งับแม่เลย ดึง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 
อะไรของมึงวะ
อืมดูอะไร
ไอ้นี่ เดี๋ยวฉีดยุงหน่อยเนาะ
สองมือ
หือเรือ
มาถึงแล้วเร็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 ว เร็ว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 มาเลย จำไว้นะห้ามเข้าอีกนะจำไว้นะ หนูจะไม่
ลงมา ลงมาลงมา ไป พี่ได้กระเป๋าลายแท้ สี่คนห้าคน สี่คน อาจารย์ สี่คนเรา ย่างต่อไป เดินต่อไปเดินต่อไป เจ๊จะมาเปลี่ยนอะไร เจ๊จะมาเปลี่ยนของใช้
ลาววันนี้มาจาก
ฮะนี่บอสวยมากเลย สวยมากเลย บ้านนอกเข้ากรุง ไป แอร์เย็นฉ่ำ
ใช่มันเนาะ
อืม
หาก็จะเป็นเพลง
อืม
ว่าหนังจะปวดมันจะปวดมันเป็นก้อน
อืม โซนอาหาร โซนอาหาร
กินยังบอกเกมไหม
โซนอาหาร
ได้ยังประตู
บอย่ำกินเองกันละ โซนอาหารนะจ๊ะ ของกินเยอะแยะมากมายเลย
เยอะแยะ
เยอะแยะมากมายเลย
เดินหรอกลูกเจ้าน่ะลูกเจ้าไม่กล้าเดินหรอกแย่
ใส่รองเท้าให้มันเดินอย่างเงี้ย มันไม่ต้องเดิน
น้ำผากเหลือง น้อยน้ำผากก็เหลือง
อืม ไหนเนี่ย
ขึ้นบ่หรือลง เอาบ่จักเลื่อนจักเลื่อนจักใด
ว่าเอาได้ทอง
เอานาฬิกาไปอย่างไรบ่
อยากได้ทอง
บ่มีปัญญาซื้อกับว่าเนี่ย
มีก็ไปซื้ออลีเดอร์นาฬิกา ไปซื้อไปไปใส่นาฬิกาแพงสุดพันกว่าบาทเพราะว่าไปซื้อให้ก็เป็นลูกน้องลูกน้องนายผู้ชายที่กับข้าวสู่เรากินแต่ละมื้อแต่ละมื้อวันเกิดเราเราก็เลยซื้อซื้อนาฬิกาเรือนละพันให้ก็มีบุญสำนันแต่พี่น้อง
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรได้ด้วย ไอ้คนนี้เกงหลุดแล้วว่ะ เนี่ย เกงหลุดแล้วว่ะ
ขายดีมาก ๆ เลยจ้า ซื้อกระเป๋าบอ ตอนนี้สิขึ้นไป ดี ไอ วาย ดิพี่น้อง แล้วแรกสิไป ดี ไอ วาย ไปซื้อของใส่เข้าบ้าน ซื้ออุปกรณ์ครัวอุปกรณ์ใส่ในบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หยังไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ดี ไอ วาย อยู่ชั้นสามเด้อจ้าเด้อ <laughs> มาพี่น้องข่าว ดี ไอ วาย เด้อจ้า มาเอาของใช้ที่ ดี ไอ วาย หาตะแกรงตะกองมีด้าม ตะแกรงตะกองมีด้าม
อยู่ล็อกไหนของมึงวะ
รถนี้ค่ะ
มีสบอ
รถนี้เลยค่ะ
มันจะมีแบบบ้านเราไหม
ที่ชอบมีอะที่อื่นไม่ค่อยมี
หนูว่ามันไม่มีแบบในบ้านเรา
มันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่รู้จะไปหาที่ไหนเดี๋ยวต้อง
มันไม่ผลิตมาแล้วมั้งคะแบบนั้นมันนานแล้ว
มันนานแล้วค่ะ จะเอาก็เอาไป อันนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
แต่มันไม่ถี่
ต้องเป็นแบบนี้
บ้านเรามันจะอันใหญ่ ๆ ลึกๆ แล้วก็มีด้ามไม้
ใช่เวลาทอดปลาตักได้เยอะๆพักน้ำมันไว้
น่ารักมากเลยเงี้ย น่ารักมากเลยเงี้ย
เขาไม่ผลิตเหรอเขาต้องไปร้านขายของ
เออ เราต้องไปร้านที่ตรงตรงเออใช่ตรงนู้นต้องไปตลาดอ่ะตลาด
ร้านขายของเครื่องครัวนะ
เขาท็อปนำเด้อจ้ะพี่น้อง เขามาหาซื้อยังบ่ฮู้เนาะ ตามหาของยังบ่พอยังบ่เจอก็มาท็อปต่อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้หยังแน่เนาะ ตะกร้างาม ตะกร้างามอันนี้พี่น้องอุ้ยงามแฮงเนาะ อุ้ยน่ารักแฮงพี่น้องน่ารักแฮงโอ้ สวยจังเลยอ่ะเก่งจังเลยคนทำเก่งจังเลยปลาแซลมอน ซื้อปลาแซลมอน
โจ้มีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย
แซลมอน จ่ายให้ เยอะ
ฮะ
เจ๊จ่ายให้
จะจ่ายให้บ่
เอาไปจะกินอะไรก็เลือกแค่นั้นมันไม่พอหรอก
อันนั้นเอาอันนี้ละกันน่าจะมันเนาะ
เจซื้อแซลมอนให้ได้พี่น้อง นี่นะจ๊ะเรามาสามคนสี่คนค่ะไปค่ะ สิไปจ่ายเงินแล้วจ้ะพี่น้องน้ำสาวหน่อยนาสามอันไปจ่ายเงินจ้ารอเจ๊ก่อน เงิน
ง่วงแล้วเหรอคะ
อืม
ง่วงแล้วเหรอคะเออ
ตาของเรา ตา
แปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
เสียตังค์แท้ๆเลย
<laughs> ไปกลับบ้านพี่น้องบัดนี้
มี เพราะเมื่อวานเนี้ยคนที่ใส่ชุดนวดอะสีเสื้อสีแดง
ฮอดบ้านแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมะนาวลงมาปิดไฟเนาะลงมาปิดไฟปิดประตู พึบพึบพึบฮอดแล้วจ้า พี่น้อง มากินเด้อจ้าเด้อกินปลาแซลมอนเด้อจ้า เจ้านายเพิ่นซื้อให้คนละกล่องเนาะ คนละกล่องกับสาวหน่อยนาเด้อจ้าพี่น้อง และอีกสามกล่องนั่นก็คือเอาไปให้ร้านเพิ่นเนาะ ร้านเพิ่นมีสามคนเนาะพี่น้อง และนี่ก็คือ สิ่งที่มะนาวจะได้กินปลาแซลมอน แต่แรกมะนาวเนี่ยกินบ่เป็นเด้อพี่น้อง แต่ว่า สาวหน่อยนาพากินสาวหน่อยนาสอนให้กินก็เลยกินเป็นเนาะพี่น้อง มะนาวบ่มักกินดิบบ่มักกินของดิบเด้อจ้ะ แต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายแล้วสาวหน่อยนาพากินกินเป็นเบิดพี่น้องเอ้ย นี่เด้อจ้ะ สิเทน้ำจิ้มลงข้างๆ ข้างๆนี่โอ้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  โอ้โอ้ หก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 พี่น้องหก หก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 พี่น้องหกนี่เด้อจ้ะ กินดิบ กินปลาดิบ จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง อืม อืม อร่อยมาก กินอาหารแซ่บๆแบบนี้เนาะ กินฮอดคนทางบ้านพี่น้อง ค่ะ น่าจะขอจบคลิปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้า สวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย